สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมค่ะ
สวัสดีครับ
กับรายการ
ตลอนชิม อี พี สี่
อี พี สี่ แล้ว ก็วันนี้ก็มาพบกับอิงแล้วก็พี่ปีเตอร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราพากันมาที่ตลาด เจเจ Green โดยตลาดเก่านะคะ
เจเจกี
จะตั้งอยู่ที่โซนๆแถวไหนนะ หมอชิด
จตุจักร
หมอชิดจตุจักรนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้ย้ายมาอยู่โซนประชาชื่นเรียบร้อยแล้ว
วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปหาของกินอร่อยๆ ที่ตลาดนี้กันนะครับ
ไปกันเลย ไปไหม ไปสิ เร็วๆ
ตลาดเปิดวันไหนบ้าง
ตลาดจะเปิดทุกวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่เย็นเลยค่ะ ถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี้ยก็จะเริ่มเก็บแล้ว
หิวใช่ไหม
แต่ว่าวันเนี้ย
หิวใช่ไหม
หิวค่ะ ฉันหิว
งั้นก็ไปกินครับ
แต่ว่าร้านแรกที่เราจะพาไปคือร้านอะไร
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านยำนะคะ หนูอยากกินยำ
ได้ได้ก็
อยากกินยำมากๆ ไปค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วครับ
มีหลายเมนูมากเลยเชียวมาดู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  มีอะไรมั่ง นี่นะคะ จะเป็นยำข้าวโพด ก็จะเป็นอันนี้อะไรนะคะ คุณปีเตอร์
ไข่ยางมะตูมยำไข่ยางมะตูม
ยำไข่ยางมะตูมแล้วก็
โอเคก็ต่อไปก็ถึงเวลาชิมเนาะไข่ยางมะตูมชิ้นใหญ่มาก
จะกินต้มแซ่บ นี่เป็นต้มแซ่บหมูเด้ง ต้มแซ่บหมูเด้ง ชิ้นใหญ่มาก ตักน้ำดีกว่า อือหือ
อ่าเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมนูเนี้ยคือถูกมากเนาะซึ่งจานละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
จานละยี่สิบบาทแล้วก็
ยกเว้นยกเว้นอันนี้
อันนี้ก็จะแบบว่ากุ้งตัวละแปดบาท แล้วก็ปูนะคะ จะเป็นแบบสามสิบห้าตัวละสามสิบห้า สามตัวร้อย ก็เมนูอื่นก็จะมีนะคะ มีแซลมอน มี มีแซลมอนแล้วก็มีหอยแครงอีก
อ่าฮะ
สามารถมาสั่งกันได้เลย แล้วก็ ที่เด็ดไปกว่านั้นคือร้านนี้นะคะ สามารถเช็คอิน แล้วก็โพสต์ลง Facebook แล้วก็พิมพ์แคปชั่นว่า มาร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท แล้วก็อ่า เช็คอินนะคะ location อ่ะเป็นร้านคุณนายทะเลดอง
คือแฮชแท็กอ่าฮะ
แล้วเขาก็จะให้ฟรีหนึ่งเมนู
อ่าก็ใครแวะมาแถวนี้ก็ มาลองนะครับ มาเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับขนมครกใบเตย
ร้านในตำนา
พอแล้วพอแล้ว
น
มามาแล้วก็มาชิมดีกว่าอ่าให้ชิมก่อน
อืม ไปกินของเผ็ดมาเมื่อกี้แล้วก็มากินขนมครกนี่ถือว่าแบบใช้ได้แล้ว
อืม อร่อยดีนะครับ ต้องลองต้องลอง ดูเขาจะแบบให้เป็นแพรเยอะมาก สองห้าสิบบาท
อยากไปกินน้ำแล้วว่า
ใช่ปะ
ไปกินน้ำกัน
ไปกินน้ำ นี่ก็กินต่อ ครับมีเมนูอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
ครับตอนนี้ก็มีเมนูใหม่ด้านบนนะครับ
น้ำเอาไมโลแก้วหนึ่งเนาะ
เอาอะเอาไมโลแก้วหนึ่งค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมขอเป็นคิงมอล
ได้
แก้วหนึ่งครับ
อืม ได้แล้ว
เข้ากันกับ
อืม
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่
นี่
ได้แล้วได้มาแล้ว สำหรับ
ร้าน
อันนี้คือเมนูคิงมอ
กับร้านโกโก้ชาเลนจ์
ใช่
ค่ะ เมนูต่อไป
โตเกียว
อยากจะกินโตเกียว
ไป ไปไปสั่งสั่ง
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างอะคะ
โตเกียวยักษ์ครับพี่โตเกียวกะเพราไก่ไข่ดาวเป็น
กะเพราไก่
งั้นก็นี่เลย
signature
นี่ ได้มาแล้ว
ได้กันมาแล้วนะคะโตเกียว
โตเกียว อุ้ยหกหกหกงั้นก็ฝากทีมงานไว้ก่อนนะทีมงานฝากหน่อย
ทีมงานคะฟังหน่อยค่ะ
เลยเลย มาอย่ารอช้าเนาะ เหมือนกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวเนาะแต่ว่าเป็นแป้งยาโคก็อร่อยอีกแบบนะครับต้องมาลอง
มีไข่ดาว ตอนนี้นะคะเราก็จะพามากินร้านพิซซ่า
พิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนามย่างเตาถ่าน เคล็ดลับความอร่อยกิน กินหลังย่างเสร็จพอหายร้อนแป้งจะกรอบๆแล้วก็กินเลย ก่อนแป้งจะกรอบมือพอง ดูดู
อันนี้เป็นหน้าฮาวายเอียน ซึ่งเคยมาจากเตาร้อนๆเลย
สิบถาดฟรีหนึ่งถาดนะคะสามารถมาสะสมสแตมป์กันได้ เจ้าแรกในเจเจกินเลย อุ้ยใจเย็นๆดิคะคุณจะรีบร้อนไปไหนเนี่ย
ร้อนมาก อืม
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้
ของหวานตบท้าย
ของหวานร้านสุดท้ายหรือเป็นที่เรียบร้อย
ให้อิงชิมนะ
กับเมนูอะไรนะ มัสเมโล่ อะ ชิมรี่
<laughs>
เป็นขนมปังชิมรี่สไตล์ฮังการี
ชิมมี่ครับ
มี่เหรอ
สไตล์ฮังการี
ฮังการีพูดผิดๆถูกๆแล้ว อืม
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ฉันอิ่มแล้ว แล้วฉันจะพาไปเดินเล่นก่อน หนึ่งรอบ ใช่ไหม
อ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็พามาตะลุยชิมใน เจ เจ Green เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ พวกเรามาตั้งแต่กี่โมงคะพี่ปีเตอร์
มาตั้งแต่หกโมงครับตอนนี้ก็
มาตั้งแต่หกโมง
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มแล้วครับ
ฉันเดินกินตั้งแต่หกโมงยันสี่ทุ่มอะ
<laughs> อิ่มอิ่มอิ่มมาก
ต้องไปออกกำลังกายละ แล้วก็วันนี้นะ พวกเราพามา คือเอาจริงๆอะ เจ เจ Green มีครบเลยนะ มีตั้งแต่ของใช้
ใช่
เสื้อผ้า
ของข้าว
เออเสื้อผ้าหน้าผมร้านทำเล็บร้านทำผมคือมีหมดเลยของกินก็ครบ
อ่าอ่า
คือของกินก็มีที่นั่งกินนะคะ แล้วก็เนี่ยบริเวณที่พวกเรายืนอยู่ก็จะเป็นดาดฟ้า
ก็คือ
เป็นที่ถ่ายรูปได้อีก
ใช่ก็คือของกินอ่ะมีทั้งแบบเดินกินนั่งกินหรือไม่ก็เป็นร้านเลย
ใช่ ใช่
ก็แบบใครสนใจก็ต้องมาดู
แล้วก็ เนี่ยค่ะคือทุกอย่างมีครบใน เจ เจ Green ที่นี่ที่เดียว แล้วสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็พามาเที่ยวกันพอควรแล้วเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวพวกเราจะกราบลานะตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อย่าลืมจะงอยพี่ปีเตอร์ด้วยนะคะ